สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเรามาดูวิธีการต้มปลากันค่ะ ต้มอย่างไรให้อร่อยและก็ไม่คาวนะคะ วันนี้จะแนะนำเป็นการต้มปลากดค่ะ เราก็จะเตรียมวัตถุดิบนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีหลากหลายมากเลยค่ะ เมื่อเราต้มน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่พวกเครื่องหอมลงไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้นะคะ ใบมะกรูดค่ะ มีผักชี มีต้นหอม มีผักชีฝรั่ง พริกสดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ในน้ำเดือดๆนะคะ เครื่องปรุงของเรานะคะ ในสูตรนี้ก็จะมีข้าวคั่วด้วยนะคะ เพื่อความหอมค่ะ มีเกลือ มีชูรสรสดีนะคะ น้ำปลาร้า น้ำปลา และก็น้ำมะขามเปียกค่ะ เราจะไม่ใส่มะนาวนะคะ แต่ถ้าจะใส่ก็คือแล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ แล้วเราก็รอน้ำเดือดนะคะ ถึงจะต้องใส่ปลาลงไป เพราะว่าถ้าน้ำไม่เดือดเราใส่ปลานี่มันจะคาวนะคะอาค่ะน้ำของเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลาลงไปเลยค่ะ อันนี้จะไม่สับนะคะ ใส่เป็นตัวเลยค่ะปลากดนะคะ ปลากดนี่เหมาะกับการต้มมากๆเลยค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปทีละตัวนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วเราก็รอให้ปลาสุกนะคะ ถ้าน้ำเดือดเราก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ หลังจากปลาสุกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะใส่มะเขือเทศพริกโดดที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ใส่อีกผักหนึ่งภาษาอีสานเรียกว่าผักกระแยงค่ะ มันจะทำให้มีกลิ่นหอมนะคะ แต่ถ้าใครไม่กินผักกระแยงนะคะ ก็สามารถที่จะใส่ใบแมงลักแทนได้นะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลย แต่สูตรนี้รับรองอร่อยจ้า